สาบายดีเมื่อถูกทานสำหรับคลิปนี้ก็มีความสงสัยของคนเล้ามาเว่าสู่ถุกทานฟังโดยเป็นความสงสัยที่ว่าเป็นยังนังจากไทยที่มีสื่อว่าคุณพันสามจะบ่ได้เขาซ้ายอยู่ในประเทศเลาาซึ่งตัวนี้คนเล่าวนี่มันสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะคําเว่าของประธานมวยเลาาก็เป็นได้แน่นอนว่าถ้าหากว่าบ่มีลามะยังคนเล่าหนี่ก็จะมีความสงสัยไปในทิศทางอื่น บ่ววาจะเป็นอาจจะมีปัญหาเดืองดิคาซิดปัญหาเนื้อเดืองของหนังที่ทางการเล่าวมากักอื่นๆกับว่ากันไปซึ่งถ้าหากวาบมีลาม่าคนเล่าจะสงสัยไปในทิศท,ทางนี้แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็มีลาม่าที่ว่าประทานมวยเล่าออกมาเว่าเกี่ยวกับกุนขาแม่และมวยไทยและเวา้าเขาขางกุนขาแม่และมีคําเว้าบางคำที่ว่าเฮ็ดห้คนไทยบ่พอใจซึ่งคนล่าก็ได้สงสัยว่า อาจจะเป็นพอประธานวยลาาที่ว่าเฮตไหน้นังเดืองคุณพันสามบ่อไล่เขาซ้ายในประเทศเล่าซึ่งนังเดืองคุณพันภาคหนึ่งและภาคสองแม่นเขาซ้ายอยู่ในประเทศลาวปกติแต่ว่าภาคสามนี่บ่อได้เขาซ้ายคนเล่านี่ก็ได้สงสัยว่าเอออาจจะเป็นพอคำว่าของประธานมวยเล่าก็เป็นได้โดยเดืองเล่านี่แม่นมาจากโพสต์ของเพจที่มีื่อว่า ผู้เงาโซไซตี้มูวีโซไซตี้ลราซึ่งเป็นเพจที่เเกี่ยวกับหนังของประเทศลราซึ่งเพิ่นได้โพสต์เอาไว้ในวันที่หนึ่งเดือนมีนาปี2023ซึ่งเพิ่นได้โพสต์เอาไว,ว้ว่าเดือนสเศร้านี้ผู้เงาเดือนคุณพันสามบอไ่เขาซ้ายในประเทศลราสามารถขามไปเบิ่งไลทีโองผูง้เงาฝั่งประเทศไทย ซึ่งเบื้องแรกโพสต์นี้ก็เป็นโพสต์ธรรมดาทั่วไปแต่พอแอดมินเขาไปอ่านคอมเมนต์ของคนเล่าเท่านั้นและเออในว่ามีคนเล่าหลายคนเลยที่มาคอมเมนต์บอกประมาณว่าสาเหตุที่ว่านังเดืองคุณพันสามนี่บ่ได้เข่าสายในประเทศเล่าอาจจะเป็นเพราะคำว่าของประธานมวยเล่าก็เป็นได้อันนี้มันเป็นความสงสัยของคนล่าสื่อเนาะยังว่าท่านหูว่ามันเม็นเดืองจริงหรือบ่อ ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวแอดมินนี่จะทำการอ่านคอมเมนต์ comment ของคนเล่าสุดทุกทานฟังว่าคนเล่ามาคอมเมนต์แนวใดและในท้ายคลิปแอดมินจะมาบอกเนื้อเรื่องของหนังคุณพันสามหายทุกทานได้หูวน้ำกันว่าเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้มันมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับยังซึ่งอาจจะมีการสปอยเล็กน้อยเนาะโดยเขามาฟังคอมเมนต์ของคนลาวคนที่หนึ่งภายในคอมเมนต์เอาไว้ว่าเหตุจากสหพันมวยล่าบอแล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ comment ตัวนี้ว่า นาจะมีส่วนเกี่ยวแล้วก็มีคนมาตอบต่ออีกว่าแม่นแม่นจักสีไปว่นเดืองของเขาอย่งเศรษฐกิจบ้านเมืองแห้งกำลังฟื้นฟูคนไทยที่มีแผนจะมาเที่ยวเล่ายกเลิกหมักไล่ลายสำหรับคอมเมนต์ตัวนี้แอดมินอ่านแบบซอบซบเนาะมันขอนขางที่จะหุ่นแห้งอยู่เนาะสำหรับคอมเมนต์ตัวนี้แล้วก็มีคนมาตอบครับคอมเมนต์ comment ตัวนี้อีกว่าบอนาจะบอเกี่ยวตีคนด่าเดืองมวยกับส่วนมวย นังกับสวนหนังมาฟังทีคอมเมนต์ของคนลาวคนต่อมาเสียลายเด้ภาคหนึ่งภาคสองมวนมดคอมเมนต์ของคนลาวคนต่อมาเป็นน้ำเนื้อเดืองพัวพันกับการเมืองเกินไปโดยเฉพาะระบบตำรวจของฟังนั้นจนมั่นตำกับระบบฟังนีหวาคอมเมนต์ต่อมาแมนเป็นของคนไทยเพื่อได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสาเหตุแมนยังไทยยังหักประเทศเลาา คอยเข้าใจว่าม่วยแมนเดืองส่วนตัวไทยล่ายัางหากแพงกันจากใจคนฟังไทยเดอร์มาฟังที่คอมเมนต์ของคนเลาวคนต่อมาบางเทื่อเขาอาจจะเดิมแบนสินค้าต่างๆตามมาและเศรษฐกิจก็อาจจะกดดันเฮายิ่งขึ้นพอทางเฮาแสดงโตบอกเป็นมิดกับเขาก่อน ถาบอแก้ไขสถานการณ์ตัวนั้นที่เหตุให้ทางเพิ่นบอ่อพ่อใจอย่างแหง้งแล้วก็มีคนมาตอบกับคอมเมนต์ตัวนี้อีกว่าคิดว่านาจะบอแมนดอถ้าเข้าแบนคือแนวนั้นสินค้าเขากระเสียตลาดไปพอบอ่อขายหายเฮ้ามั่นทรงผลต่อเศรษฐกิจเขาแน่นอนเล่ากับมาหาเวียดกับจีนต่อมาสำหรับเดือหนัง ก็มีหลายเดืองอยู่ทีบอไลซ้ายในประเทศเฮาจักเป็นย้อนเหตุผลยังพัวพันการเมืองบอโป้โพดบอดอดิคาซิอียังบอบางเดืองเป็นอนิเมก็ยังบอได้เขาซ้ายซ้ำมาฟังทีคอมเมนต์ของคนเลาวคนต่อมาภาคหนึ่งกบภาคสองเขาแต่ภาคสามบอเขางงคอมเมนต์ของคนลาาคนต่อมาเป็นพอนยังแอดจึงบอเขาเล่า แอดมินเพจหูเงาโซเซตี้มาตอบกับว่าเหตุผลเรื่องดิคาซิตอาจจะได้เบ่งกันในสองทางอื่นลังไทยสายจบผักใหญ่อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของคนล่าเนาะแล้วก็มีคนไทยมาคอมเมนต์นำกาคือหลังที่คอยบอกแะแดเป็นเพียงความสงสัยเท่านั้นมันจะเป็นเรื่องจริงบออันนี้แมนบอกหูเนาะและหลังจากนี้เฮานี้มาฟังเนื้อเรือง ของนังเดืองคุณพันสามแบบแบบสป,ปอยนิดหนึ่งซึ่งขอมูลแมนเอามาจากเว็บไซต์ของคนไทยซึ่งถามว่าไพทีอยากไปเสพการเบิงหนังครังทําอีสนี่แนะนําว่าปิดคลิปนี่ไปเลยเนาะแต่สําหรับไพที่อยากหู้เนื้อเดืองของนังคุณพันสามแบบคร่าวๆกะเบิงต่อไปเนาะโดยซื้อเดืองหนังแมนคุณพันสามประเภทหนังแมนแอคชั่นและถือขวัญแฟนตาซีนาแสดงโดย อนันลาเอเวอริงแฮมมาดิโอมาเลอร์และโตโนพาคินคําวิดัยซักกำกับโดยก้องเกียรติโคมซีดีกำหนดเขาซ้ายแมนวันที่หนึ่งเดือนมีนาปี2 0งพาความยาวของหนังแมน1นึห้อยหาสิพกนาทีโดยคุณพันสามาคนี้จะเรา่าเดืองในปีพศสอ9พัห้อยเกบ้านเมืองที่ได้หับพ้นกระทบจากสงครามซุ่มโจรเสือหาย ยังคองสุกซุ่มไปในทั่วทุกค้นทุกแห่งโดยคุณพันธ์แมนเป็นตำรวจมือปราบผู้ยืดมันในความถือต้องจึงถือเอินโตกลับมาปฏิบัติภารกิจล่าตัวสองเสือหายที่มีอาคมเก่งกาที่กำลังฮึกเหิมและท่าทายอำนาจของหลัดโดยที่บเคยมีไพ์ขเขาทึงโตได้เลยโดยเหตุหายคุณพันต้องกลับไปเหยียบทิน ของเสืออีกข้างถามกลางเล่าเสื้อให้ที่ไม้เอาชีวิตและบรรดาเสื้อเหล่านี้ก็พร้อมที่จะพิพากซามือปราบที่เขาไปจับพวกเขาบ่าว่าจะมีความคงกับพันซำํายถ้าหากว่าได้ไปประเสิ้หนากับเสื้อเหล่านี้ก็มีมือปราบหลายคนทีเอาชีวิตหลอดกลับมาบ่อใดโดยภารกิจของคุณพันก็คือการจับตายสองเสือสื่อดังที่มีสื่อว่าเสือมาเฮสวนและเสือลำ โดยในครั้งนี้อาจจะบอกคือกับทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าคุณพันแมนจะประเสิริฐความท้าทายกับภารกิจนี้และจะประเสริฐหนากับเราเสือหายที่มีทั้งอาคมที่เก่งก้าและความคงกับพันซึ่งคุณพันจะสามารถสู่พวกเขาไล่หรือบอหรือเมื่อหอดเว้าแล้วคุณพันจะเป็นคนที่มาถือกลาแทนเซิร์นติดตามไล่อยู่ในนังเดืองคุณพันสามได้เลย และนางดังนี้ยังมีการเว้าเสียดสีถึงเจ้าหน้าที่ลาดทีบอดี Body อีกด้วยอันนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องนังแบบคร่าวๆเนาะสปอยนิดหนึ่งกับวังว่าทุกท่านจ้าเข้าใจกับเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆของนังตัวนี้เนาะซึ่งทุกท่านได้คิดเ็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องที่่อยนํามานําเสนอสู่ทุกท่านฟังทุกท่านนี้คิดว่าเป็นย้อนประธานมวยเล่าหรือบอที่เหตุให้น,หนังเรื่องคุณพันสามบอไล่เข่าซ้ายในประเทศเล่า ด้วยว่าย้อนเหตุผลอื่นกับคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจมดทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮาหนี่มาเจอกันไหมในคลิปวิดีโอหนะ้า